สวัสดีค่ะ หมออ้อนนะคะ วันนี้หมอก็จะมาแนะนำวิธีการตรวจสอบฟิลเลอร์ Belotero ของแท้กันค่ะ จะเห็นได้ว่ารุ่นที่ผ่าน อย.นะคะ ก็จะมี สี่ สี สี่ รุ่นนะคะ ตรงหน้าหมอนี้เลย โดยตัวกล่องนะคะจะถูกดีไซน์มาในลักษณะแนวตั้งแตกต่างจากฟิลเลอร์ยี่ห้ออื่นๆ ด้านขวานะคะจะมีชื่อบริษัท Merz Aesthetic ซึ่งเป็นบริษัทนำเข้า ส่วนด้านหลังนะคะก็จะมี อย.ภาษาไทย ที่สำคัญด้านใต้นะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ ระบุวันที่ผลิต เลขล็อต และวันที่หมดอายุ ทีนี้เรามาดูด้านในกันนะคะ สำหรับรุ่น Volume นะคะจะพิเศษกว่ารุ่นอื่น โดยที่ หนึ่ง กล่องนะคะจะบรรจุ สอง ซีซี ที่ด้านในนะคะจะมีเอกสารกำกับนะคะ บอกข้อมูลของตัวยาเป็นภาษาไทยนะคะสำหรับตัวยานะคะจะถูกบรรจุอยู่ใน syringe นะคะ แล้วก็อยู่ในแพ็กเกจ sterile ลักษณะนี้ โดยที่ด้านล่างนะคะจะมีสติกเกอร์ระบุเลขล็อต รวมถึงที่ด้านข้าง syringe นะคะจะมีแถบสีซึ่งตรงกันกับที่หน้ากล่อง รวมถึงที่ syringe จะมีเลขล็อตอยู่ด้วย จุดสำคัญนะคะ เลขล็อตที่ syringe ที่สติกเกอร์ และที่ด้านล่างกล่องนะคะ จะต้องตรงกันทั้ง สาม จุดค่ะ โดยที่เลขล็อตนะคะ เราสามารถนำไปตรวจสอบกับบริษัท Merz ได้ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เมิร์สคลับไทยแลนด์ นะคะ ที่หน้าเว็บนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะที่หน้าเว็บ Merz Club Thailand นะคะ ยังสามารถตรวจเช็คคลินิกที่ใช้ตัวยาหรือเครื่องมือที่นำเข้าโดยบริษัท Merz ได้อีกด้วยนะคะ โดยที่เราก็เข้าไปที่เมนูด้านซ้ายนะคะ กดตัวเลือกค้นหาคลินิก แล้วก็พิมพ์ชื่อคลินิกลงไป อันนี้หมอยกตัวอย่างคลินิกโรสลินเวลเนสเซ็นเตอร์นะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ออกมาในลักษณะนี้ค่ะ ในส่วนของการเลือกใช้ฟิลเลอร์ของแท้และผ่าน อย.ไทยมีความสำคัญมากนะคะ หมอยกตัวอย่างฟิลเลอร์แท้แต่ไม่ผ่าน อย.ไทย แน่นอนว่าการขนส่งนะคะ ไม่สามารถเก็บรักษาผ่านอุณหภูมิที่เหมาะสม ทำให้ฟิลเลอร์เกิดการเสื่อมสภาพ หลังฉีดอาจจะดูปกติดี แต่ในระยะยาวนะคะ ก็จะเกิดปัญหาตามมาภายหลังได้ ดังนั้นการเลือกคลินิกที่มีมาตรฐานนะคะ ไว้ใจได้ ฉีดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ รวมถึงฟิลเลอร์ของแท้ผ่าน อย.ไทยนะคะ ก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่สวยงาม และก็มีความปลอดภัยในระยะยาวค่ะ ในส่วนของฟิลเลอร์ Belotero นะคะ วันนี้หมอก็จะมาสรุปภาพรวมให้ฟังด้วยนะคะ ว่าแต่ละรุ่นแตกต่างกันยังไง และก็เหมาะกับบริเวณไหน เริ่มจากสีชมพู Belotero Intense นะคะ จุดเด่นคือมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความคงตัวสูง เหมาะในการเติมร่องแก้มชั้นลึกนะคะ แล้วก็ใช้ในการยกกระชับผิวหน้า รวมถึงเติมเต็มบริเวณริมฝีปากก็จะได้ผลลัพธ์ที่ยาวนานเป็นพิเศษค่ะ ตัวถัดมานะคะ กล่องสีส้มนะคะ Belotero Balance นะคะ จุดเด่นคือมีความเรียบเนียน เหมาะมากนะคะ ในการเติมบริเวณร่องใต้ตาชั้นลึก ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เรียบเนียน แล้วก็ไม่เป็นก้อนเวลายิ้มนะคะ แล้วก็สามารถใช้เติมร่องแก้ม ร่องน้ำหมากชั้นตื้น หรือว่าใช้เติมหลุมสิวก็ได้ผลลัพธ์ที่เรียบเนียนเช่นกันค่ะ ตัวที่สามนะคะ Belotero สีเหลืองหรือว่าตัว soft นะคะ จุดเด่นเลยก็คือโมเลกุลที่มีขนาดเล็กเนื้อละเอียดที่สุดในฟิลเลอร์ทุกยี่ห้อทุกรุ่น ก็จะทำให้ได้เนื้อเจลที่มีลักษณะเหลวเหมือนน้ำแล้วก็มีความนิ่ม กลืนไปกับผิวได้ดี เหมาะในการเติมร่องใต้ตาชั้นตื้นนะคะ หรือว่าใช้ในการฉีดผิวชั้นตื้นแบบกระจาย เพื่อทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น มีความอิ่มน้ำ นอกจากนี้ก็จะทำให้ fine line หรือว่าริ้วรอยเล็กๆนะคะ ดูจางลงตัวสีเหลืองนะคะยังสามารถเติมยกมุมปากหรือว่าเติมหลุมสิวตื้นๆได้อีกด้วยค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ Belotero Volume หรือว่ากล่องสีม่วงนะคะ ตัวนี้จุดเด่นก็คือมีความคงตัวเพิ่ม volume เหมาะในการเติมขมับตอบแก้มตอบนะคะ สามารถใช้ยกหน้าแล้วก็เติมคางเพื่อสร้างมิติให้กับใบหน้าได้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจฉีดฟิลเลอร์ Belotero นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาทางช่องทางท้ายคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ